สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้อง มะม่วง มาเจอกันแล้วนะเจ้าก็ช่องปุณยนุชเมาะแซ่บคือ มะม่วงเบาดองมะม่วงสดมีตึงดองตึงสดเจ้า อันนี้กับมะม่วงสดมะม่วงส้ม น้ำจิ้ม มาพี่น้องเขามากินกันเลยเจ้า มากินกันเลยค่ะ อร่อยแซ่บ กรอบ กรอบอร่อย มะม่วงเบา มะม่วงเบา มะขนาดก็ดอง พริกมัน บอกคำเดียวได้เลยว่าแซ่บ <coughs> พริกลงคอ ถึงกลางถึงยังแล้วเจ้าวันนี้ <coughs> มา ส้มมะ ส้มตาแตก เพื่อนๆคนไหนง่วงนอนจัดเลยค่ะ อร่อยแซ่บเวอร์ เปรี้ยว เปรี้ยวคือ เปรี้ยวแซ่บ จับเป็นเรื่อง สดกับล้ำ ดองก็อร่อย วันนี้มาเป็นเมียงเป็นไทยเลย <laughs> เหมาะแซ่บคือ แบบดองก็แซ่บ แบบสดก็คือ เหมาะ ซื้อเอา ส้มสะใจ คนดีใครแล้ว กินนะเจ้าเนี่ยนะจัดเลยตาเป็นหนึ่งอ่ะส้มมะ จัดเลยตาแจ้งห้ามเลยจ้ะ <laughs> เปลี่ยนจะว่าปุณยนุชวันนี้เธอเป็นอย่างนี้ เบื่อเป็นไทยเบื่อเป็นเมียง <laughs> วันนี้ทำคลิปยังรีบด่วน เดี๋ยว4 โมงอ่ะ เราต้องไปหับลูกโรงเรียน ใกล้เลิกเห็นละ วันนี้ทำคลิปจ้ะ มา ส้มยืนหนึ่ง มา คำ น้ำพริกกะมะ เหมาะครับ ผม ขอนกีบแล้ว เหมาะ วันนี้ปุณยนุชก็ขอตัวลาเพื่อนๆมาก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไทยเห็นหน่อย <laughs>